สรุปพี่น้อง นี่ฮอยปริศนาเมื่อคืนตีสอง ว่าแต่ช้างมาบ่แม่นผู้ใดย่างมาตีสองไฟก็บ่เปิด นี่ย่างมานี่ย่างมาฮอดพี้ นี่เรือน มันได้ยินเสียงหมาเห่า มันก็เลยกลับคืน มันแล่นเด้บัดทีนี้ มันได้ยินเสียงหมาเห่ามันแล่นเด้บัดทีนี้พี้ นี่มันออกมาแต่ทางพี้ แล้วมันสิไปทางพี้ พอดีหมาเห่ามันมันเลยหยุด มันกลับคืนมาทางพี้ พี้ นี่ฮอยมันไปทางพี้ ฮอยผู้ใดย่างมากลางคืนตีสองบ่เคยมีนะ ฮอยเด็กน้อยฮอยคนใหญ่ เบิ่งฮอยก้าวเบิ่งพี่น้อง มันบ่ได้ย่างเด้นี่ มันแล่นเอาเด้นี่ ก้าวยาวปะปานนี้ ก้าวบักยาวหนึ่ง ผู้ใดมานี่ ยามค่ำยามคืนมาเฮ็ดหยังบ่เรือนคน บ่เป็นตาเด้อจั่งซี้เด้อนี่ แล้วประวัติ
ได้แม่น
ฮะ
แม่น
แม่นไส
ตกพุ่นละอู้
ลัดไปทางวัดเลยบ่
ตรงปอดไปเลย
ตรงไปเลย
เออ
ผู้ใดย่างมานี่ย่างมาแต่ทางพี้
ทางพยางบ่มีบ่เห็นห้อย
มันแล่นเด้นี่ ทีแรกมันสิไปทางพี้เนาะ พอดีหมามันเห่ามันเลยกลับนี่ มันมันแล่นตอนหมาเห่านี่แหละนี่ หมาเห่าเนี่ยมันแล่นนี่
ว่าตีนเด็กน้อยผู้ใหญ่วะ
เด็กน้อย มันแล่นเอา มันแล่นมันก็เลยใหญ่นี่
เด็กน้อยอยู่ประมาณสิบสี่สิบห้ามั้งนี่
อืม
มาคนเดียวต่างหากนะ
มันถ้าถ้ามันย่างธรรมดาตีนมันสิใหญ่ส่ำใดมันนี่มันแล่นเดะ มันแล่นตีนมันก็เลยแบบกดลงไปในดินไง ผู้ใดย่างพี่น้องเอ้ยยามค่ำยามคืน ถ้าว่าทุ่มสองทุ่มบ่ไคแน่เด้ นี่มันตีสองเนาะ ตีสองครึ่งเด้มันมานี่ หมามันเห่าก็เลยออกมาส่อง บ่ได้ส่องไฟดอกออกมาเบิ่งไงว่าช้างมาบ่ เราก็บ่กล้าส่องไฟเบิ่ง เราก็จ้องจ้องเบิ่งแต่ว่าก็บ่เห็นมี ถ้าว่าคนหาส่องกบส่องเขียดก็ต้องเปิดไฟอะ บ่มีไฟเนาะ
แต่ตีนแต่ตีนมันไงอีหลีเดียว
มันสิมาย่างเฮ็ดหยังยามค่ำยามคืน
ว่าโปรตีนมันใหญ่มากเลย
มันหนีอิหยังมาเจ้าว่า เบิ่งดู
ว่าโปรตีนมันใหญ่มากเลย
เพราะว่าคนในเรือนบ่ได้ย่างออกมาดอก เพราะว่า มื้อวานนี่ฝนมันก็ตกหมดมื้อเนาะ มื้อคืนนี่ฝนมันบ่ตกนี่ มันก็เลยเห็นรอยนี่ นี่รอยย่างออกมาแต่ทางพี้ ทางพี้บ่อนไอ้เข้าไปทางนั้นก็มีเรือนคนเด้พี่น้อง เจ้าว่า มันบ่เป็นตาย่างมาเลาะเรือนคน แบบนี้บ่ไหวเดะเนาะ ย่างแบบนี้บ่ไหวดอก อันตราย จักว่าคนดี จักว่าคนร้าย ย่างมาจั่งซี้ ย่างคนเดียว เกิบก็บ่ใส่ มันหนีอิหยังมาเจ้าวะ นี่ล่ะหมาตัวนี้ล่ะเห่าเมื่อคืนนี้ ถ้าหมาตัวนี้เห่านี่ต้องออกมาเบิ่ง แต่แต่มันมีหมาตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวผู้ ตัวผู้นี่เห่าบ่รู้เรื่อง ถ้าตัวนั้นเห่าบ่ต้องออกมาเบิ่ง แต่ตัวนี้เห่าปึ๊บนี่ต้องออกมาเบิ่ง เมื่อคืนนี้ออกมาเบิ่งตีสอง ออกมาเบิ่งก็ ก็เฮาก็บ่กล้าส่องไฟเนาะ เฮาย้านช้าง เพราะว่ามันเคยเห่าช้างเทื่อหนึ่ง บ่กล้าส่องไฟเบิ่งก็ ก็ไอ้ส่องเบิ่ง เมื่อคืนนี้เดือนก็แจ้งเนาะ ส่องเบิ่งก็บ่เห็นอิหยัง หมานี่มัน มันย้าน ถ้าว่าเราออกมาปึ๊บมันก็เซาเห่า ตอนเราบ่ออกมามันก็เห่า เห่าเสียงดังจนว่า เห่าจนนอนอยู่จนรู้เมื่อเนาะ ถ้าหมาเห่าผู้ใดสิบ่รู้เมื่อ คืนนี้ก็บ่ได้กรีดยาง แกะขี้ยางก็เลยบ่ได้กรีด ก็ย้านยางหาย พู้น ล็อกพู้นยางก็เคยหาย แปลกใจนี่ล่ะว่ารอยผู้ใด เอาล่ะ ขอลาไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มาอัดคลิปให้เบิ่งซื่อซื่อนี่ล่ะ รอยอิ รอยอิหยังนี่ รอยผู้ใดมาย่างยามคืนนี่ บ่ได้ย่างดอกแล่นเอาพร้อมพู้นล่ะนี่ หนีอิหยังมาบุนี่ แล่นมานำเรือนคนนี่บ่ไหวเลยจั่งซี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง